สวัสดีครับทุกคนนี่อยู่กับคุณอะตอมนะครับ นี่เราอยู่กัน King Power จ้ากลับมาปุ๊บก็คือรีบมาเลยไหนขอมาอัปเดตหน่อยเซ นี่นะครับเดี๋ยววันนี้เราก็พามาเดินกันแบบกรุบกริบแล้วกันนะฮะนี่
ไป
นี่ครับใบนี้คือแอบอยากได้อยู่นะจ๊ะ ตอนนี้นางก็คือมีโปรแบบกรุบกริบอยู่นะทุกคนนี่ เหมือนเดิมนะมาเองไม่ได้จ้าง <laughs> รองเท้าก็คือเยอะอยู่นะของผู้หญิง แล้วตรงนี้ก็คือมี markdown นี่ คู่นี้คือดีมากอยากแนะนำอ่ะ ใครที่แบบอยากได้รองเท้าวาเลนติโนอยู่คู่นี้คือสวยจริง สวยจึ้ง 31,000 บาท ลด 30%นะ ใส่แบบ 37 37.5 38 38.5 น่ะจะไม่มีป่ะ เพราะมันขีดขีด11น่าจะเหลือ 36 ป่ะหรือไม่แน่ใจนะ ลองมาเช็คดูกันเองแล้วกัน นี่ ตามคุณอะตอมหัวทองวันนี้
นี้จะมาตามใบนี้
ฮะ ตำเหรอ
ตามเท่านั้น
พักตำนะ
เท่านั้น
<laughs> น่ารักทั้งสอง แล้วต้องสะพายแบบนี้นะ เป็นสะพายแร่งอะ <laughs> ตะเบงมานป่ะ
นี่รุ่นนี้ก็มี
เธอมาใกล้ๆดิ ขอดูใบจิ๋วหน่อยสิ หันมาดูใบจิ๋วหน่อยสิ
อันนี้คือมีสีเดียวเหรอครับ ทั้งสองไซส์เลยมีสีเดียวสีดำ
มันเป็นผ้าน่ารัก สีนี้ก็น่ารักดีแต่
ตัวนี้ถ้าเป็นตัวใบมินิเป็น
สีเหลือง
อยู่ที่ประมาณ 35,500แล้วก็ถ้าเป็นตัวใบมินิตัวนี้จะอยู่ที่
ลุควันนี้นะครับ นี่เสื้อสีฟ้ากางเกงขาสั้นตัวเดิมน่ารัก รองเท้า แล้วก็ได้ใช้กระเป๋าสักที ดีใจมาก นี่น่ารักนะ น้องถุงเนี่ย
สีป่ะ
สวยของ เดอะพับวิสีนี้น่ารัก
นี่ฉันอยากได้สีนี้โยก็มาให้ฉันเอาสีอื่น
ไม่อ่ะ
โยก็จะให้ฉันเอาสีฟ้า เดี๋ยวให้ดูราคานะครับ 57,000
5700สารเท่าไหร่นะครับ 73,000
ตัวลายสารตัวนี้มันมีสอง
73,000
ชมพูดี ชมพูดีมาก ชอบอะตอนนี้คือชอบแบบสีสันสดใส ชมพูเหลืองฟ้า <laughs>
บินจะอยู่ที่ 42,200 แล้วก็อันนี้อยู่ที่ 48,500
ตอนนี้ 48,000
อ๋อโอเค
ใช่
ก็คือเท่าข้างนอก
ต่างกันประมาณ 6,500
ใช่ครับผม
เท่าข้างนอกเขาไอ้นี่
ราคาเท่ากัน
บูการีคือกระเป๋าแบบมีจุกมาก แต่ บูการีไม่เคยเอาออกได้ต้องมี flight บินอย่างเดียว
ไม่มีรุ่นล็อกแต่มีอันเนี้
เขาอยากได้ล็อกตอนแรกอะเล้งอยากได้อันนี้
ยเซรามิกที่เป็นรุ่นเนี้ย
แต่ทำไปทำมาเล้งรู้สึกว่าแบบล็อกมันน่าจะแบบ มันโอเคกว่าที่เล้งไปลองอ่ะเล้ง
สร้อยดีอ่ะ
happy มากแต่ไม่มีแหวนมีแต่สร้อยเนาะ
อันนี้สร้อยดี
ดีว่าก็คือน่ารักอยู่นะ แบบแต่ feminine ไปนิดนึง ไม่นิดหรอก <laughs> ถ้าเกิดทำสับสาวๆอ่ะโอเค
อันนี้คือต้องมีไฟดี
อ่าฮะ นาฬิกา เออ
ผู้หญิงอ่ะมอนสเตอร์นี้ดี
เออนี่น่ารักว่ะเฮ้ยเหมาะเหมือนกันนะแบบใส่ติดหูอ่ะ
เหมือนเข้ากับจอร์จอังกูที่เป็น
อุ้ย เขาแอบชอบอ่ะมันมีเพชรแบบ 1 2 3 4
เออ เพชรจุกอยู่
เออเพชรจุกอยู่นะ
เตรียมหาไฟบินเลยจ้า
<laughs>
จะขอบินไปใกล้ๆ
เดี๋ยวงั้นซื้อก่อนกลับไปอเมริกาละกัน
นี่
<laughs> ฮะ
anniversary ขอเส้นนี้ได้ไหม
ได้สบายสบายเอานี้ใช่ไหมโอเคงั้นก็ไม่ต้องเอาข้อมือจบ
ข้อมือเดี๋ยวซื้อเองเอาอันนี้นะเป็นพยานทุกคน
เอ้ยนี่แป๊บนึง
เล็กจะซื้ออันนี้ให้
ขอขายไอ้ตัวฉีดให้น้องสาวเลนก่อนนี่หันพอดีเพียวนะครับนี่เดี๋ยวเดนจะขึ้น
เห็น
IG ให้ทุกคนคือดีมากกลิ่นดีมาก เออเห็นไหมหอม
ใส่แมสอยู่
แล้วน่ารักด้วย
ใส่แมสอยู่ยังได้กลิ่นเลย
คือหอมทะลุแมส
ทะลุใส่แมสอยู่ได้กลิ่นเลย
เออ นี่ติดกับกระเป๋าคือน่ารักมากเห็นปะนี่
น่ารักนี่น้องมีซิลิโคนแล้วตอนนี้มี3สี
ไปสั่งกันได้ นะครับ ของน้องสาวเล้งเองมี3สีแล้วก็3กลิ่น ไซส์เดียวกับเล้งนะครับคืออันนี้คือใบเดียวกับเล้งเลย แต่อันนี้จะเป็น sold black เห็นปะอะไรมันตรงนี้จะดำด้วยสายดำแต่ในของเล้งไซส์นี้ นะครับ คือไซส์ large ที่เล้งใช้นะครับราคา 81,250 คนถามมาเยอะมากว่าเล้งใช้ไซส์อะไรนี่คือใบเดียวกับเล้งเลยแล้วก็อะไรของเล้งจะเป็นสีรมดำ แต่อันนี้จะเป็นสีดำเลยนะครับเนี่ยอันนี้จะเป็น sold black ส่วนอันนี้มันจะเป็นเนี่ยอันนี้คือใบเดียวกับเล้งอะนะ ตอนเล้งซื้อรู้สึกว่าจะแบบ เล้งซื้อข้างนอกจะ 79,000 อะแต่ตอนนี้น่าจะ 80,000 กว่ากับ 90,000 แล้วนะถ้าราคาข้างนอกนะครับไปจ้ะ
แน่นอน
วันนี้ให้คุณอะตอมพาช็อป ให้คุณอะตอมพาช็อปป้ายา
ไม่มาชอบฟังเลยว่าจะเป็นชอบสั่งไอ้นี่อยู่แล้วเนี่ย
<laughs> วันนี้ไงเปลี่ยนบรรยากาศเพราะทุกคนคิดถึงคุณ เปล่ามีไม่ค่อยเยอะมาก สีนี้น่ารัก ของก็แบบบาลองของค่อนข้างแบบไม่เยอะมากแล้วก็ไปไวไง กระเป๋าไม่มีเลยนะครับมีแค่นี้แหละ แล้วคาโกเล่มีแค่อันนี้ที่เป็นไอตัว มีคริสตัลแล้วก็ emboss หนังจระเข้ นี่สินค้าไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ใช่ไหมครับคุณอะตอมอ่ะ
ใช่ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยต้องเข้าแล้วทาง SA แจ้งมาว่า
เขาบอกว่าอะไรนะ 2 เดือนเข้าที
2 2 3 เดือน 3เดือนเข้าทีแต่เนี่ยผ่านมา 3 เดือนแล้วยังไม่เข้า
2-3 เดือนเข้าที เออ <laughs>
ก็น่าจะเร็วๆนี้ก็เตรียมตัวทุกคน
เออ
ใส่
เตรียมตัวไว้
ใช่เตรียมตัวไว้ standby ใส่เกียร์มาเลยจ้ะ
ที่ tiffany คุณอะตอมบอกว่ามาประมาณ20 รอบแล้ว
ไม่มีไฟก็เองหมดเลยวันนี้รีบ
ราคาดีมาก 31050 อย่างนั้นอย่างนี้ราคาดีกว่าอเมริกาอีกทุกคนอันนี้บอกเลยจากใจคนอยู่อเมริกาด้วยนะครับ
ไม่สุดแล้วเหรอ
อันนี้ไซส์5เหรอครับ
วันนั้นไป เอาเป็น
เนี่ยอันนี้ไซส์เล้งเองเลย
ผมอยากหาไซส์4ที่ไม่
นิ้วก้อยอ่ะ น่ารักมาก
ใส่
อันนี้คนละนิ้วเมื่อกี้คนละมือ
เฮ้ยอันนี้พอดีเลย
เอ้ยแต่นี่เหมือนจะพอดีป่ะวะ
ใช่อันนี้สิ
น่ารักมากเลยทุกคน so cute อุ้ยตายแล้วทุกคนทำยังไงดีอ่ะ
อันนี้พอดีเลยอ่ะ
มาปุ๊บแล้วเหมือนแบบ มีความรู้สึกเหมือนแบบกำลังจะเสียตังค์อ่ะเอาไงอ่ะเอาไง <laughs> น่ารักไหมทุกคนคอมเมนต์มาสิ หรือจริงๆคอมเมนต์มาแล้วก็คืออาจจะซื้อแล้วนะ <laughs> เนี่ยราคาดีมากๆเลยอ่ะ น้องใจสั่นอ่ะ ตอนนี้ทำไงดี เพราะมันราคาดีมากดีกว่าอเมริกาแบบเยอะมากอ่ะ จริงๆทุกคน
ไซส์7ครับ
อันนี้7ใช่ไหมครับ
7ครับ
อุ้ยแต่พอมันมาใส่คู่กับไอ้เลิฟก็น่ารักนะ
คู่กันน่ารักว่ะ Cartier แบบน่ารัก
ตัวนี้น่าจะอันนี้7ครับตัวนี้7นี่6
น่ารัก เพราะว่า
ผมขอลอง rose ได้ไหมครับพี่ ความรู้สึกว่าจะเสียตังค์
เสียตังค์นี่คือวันนี้ซื้อแล้วเหรอ ต้องซื้อแล้วนะ
เนี่ย
ใจสั่นแล้วนะ
ใจสั่นแล้วนะเนี่ยตัวดีมากอ่ะ คนเนี้ยตัวดีจริง
แล้วอยู่อเมริกา Tiffany อ่ะราคา
ๆ แพงกว่าจริงๆค่าเงินอีกมัน33
ปกติแพงกว่า เพราะตอนนี้ด้วยอะไรค่าเงิน
บาทอะไรอย่างเงี้ย
6.5
ครับ อยู่เนี่ยทุกคนดูสิ มันจะนางหรือจะก้อยดี แต่ก็ยังพี่เขาเก็บไปแล้วเนี่ย แต่เล้งก็อยากจะเอามันมาใส่คู่กันเหมือนกันนะมันก็น่ารักเนาะ
สวย น่ารัก อันนี้คือ rose gold ทั้งคู่เนาะ
ใช่ได้ใช่พี่ก็หยิบ rose gold มาให้ลองแล้วเพราะตอนแรกมัน yellow
ผอมลงใส่พอดีเลย
ใช่เพราะนี่เรื่องผอมลงมาประมาณแบบ10 โลอ่ะไอตัว Cartier เล้งก็คือมันหลุดมันหลวมไงเล้งก็เลยอยากจะหาอะไรมาแบบ
ปกติใส่ไซส์นี้ไม่ได้
ล็อกมันไว้อีกทีหนึ่งนะ แต่มันก็น่ารักมันก็ดูเต็มเต็มดีนะ
อืม
ว่าไหม
ดูแน่นดีอะ
เนาะ
โซยู
ราคาดีมากจริงอ่ะ เหมือนความรู้สึกว่าตอนนี้แบบ จะเสียตังค์แล้วอ่ะ <laughs> จริงเหรอหรือไง
ข้างนอกเพราะข้างนอกเส้นเนี้ยเกือบ200,000แล้ว
ใช่
ราคาในช็อป ถ้าใครมีแผนที่จะซื้อ Tiffany ก็มาซื้อที่นี่เลยจ้ะตอนนี้เขายังมีของ
ไปทำมาตายแล้วเล้ง อยู่ๆคุณเขา อะไรจุติคุณเขาอยู่ๆก็คืออยากลองไอ้ตัว
ขอลองก่อน
Tiffany อันใหญ่ คุณเขาบอกว่าแบบ
ก็ลองอ่ะทิฟฟานี่อันนี้กับ Cartier บาร์
คุณเขาบอกเขาจะเอามาใส่กับอีอะไรนะ Hermès ข้อมือของเขา <laughs> นี่ทุกคนน่ารักจริงๆนะ ฝากด้วยของน้องสาวเล้งเองไปซื้อกันเยอะๆอ่ะยังคำนวณเงินอยู่นี่
อันนี้คือมันแน่นมากแบบหมายถึงว่าแน่นแบบเต็มดีอ่ะ
เออมันก็เต็มนะเนี่ย
อืม
ให้เขาดูหน่อยดิเพราะเขาก็ไม่เคยเอามาลองเหมือนกันเออว่ะมันก็แบบเนาะ
อืมมันก็เต็มมืออะแต่ถ้าทีวันจะเต็มวงดีอะ
อืม
Yellow ขอลองไซส์ S ได้ไหมครับ
ก็สวยดีนะเนี่ยอืม อืมนายจะใส่เขาลองดูหน่อยดิ
แต่
Yellow ไม่เหลือแล้วครับ
yellow หมด
Yellow ไม่เหลืออ๋อแล้วถ้า rose gold
น่าจะเหลือแค่วงเดียวตัวเนี้ย
ตัวนี้
ใช่
เหลือแค่วงเดียวตรงนี้
โอ้เต็มมากเลยอะ
มันออกไปหมดแล้ว
สวยมากเลยนะทุกคนเนี่ย ตอนแรกเลยก็ไม่คิดว่าแบบมันจะแบบว่า สวยขนาดเนี้ยพอลองใส่มันสวยว่ะ ว้าวมาก เออ อืมมันก็ดูเข้ากันเหมือนกันนะ
อืม
<laughs> ทุกอย่างมันเหมือนมันเข้ากันไปหมดเลยอะ <laughs>
เมื่อกี้มีข่าวแว่วๆว่า
แววนะ
แว่วๆว่าแต่เรายังไม่ confirm นะ
ว่าทิฟฟานี่อาจจะ discon จาก ตัวของ King Power แล้วดังนั้น
King Power ใช่
คือไม่รู้เมื่อไหร่นะเว้ยนะก็รีบเพราะว่าของตอนนี้ก็คือหมด
เพราะตอนนี้ของที่สาขา
เยอะมาก แล้วเขาก็ไม่เติมเข้ามาแล้ว
อื่นที่เราถามเขาสาขาศรีวารีเนี่ย
เออ นางก็คือ
ก็ ย้ายมา
ย้ายมานี่หมดแล้ว
นี่หมดแล้ว แล้วก็หมดไปแล้ว
ใช่ดังนั้นก็ต้องรีบตอนนี้ก็คือใจสั่นอยู่สองคนกำลังเดี๋ยวขอขึ้นไปเติมน้ำตาลก่อนเดี๋ยวขอไปกินชานมก่อนแล้วกำลังคิด
เมื่อกี้ ถ้ามี T1 ก็คือจะอาจจะซื้อเลย แต่ตอนนี้คือ
เออ
มันมีรุ่น TY ซึ่งตอมอะก็ไม่ได้ชอบมาก แต่ด้วยราคา
อืม
ทำให้เราสับสนน่ะ
คือเล้งกันจริงๆอะเล้งชอบ TY เหมือนกันแต่คือมันเป็นแบบแหวนที่เป็นแบบว่ามันไม่ได้เต็มวงอะมันเป็นแหวนแบบมีร่องมี space ตรงกลางอะก็เป็นคนแบบว่าเชื่อเรื่องดวงนิดหน่อยแต่รู้สึกว่าแบบ มันก็สวยดีนะช่างมันเถอะอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เลยแบบขอชั่งใจอยู่ <laughs> เฮ้ย
ไอ
พูดอีกทีดิ
ถ้าชอบก็ต้องจัดป่ะชอบก็จัดประหยัดทำไม
โอ้ย
<laughs> คำนี้
ซีดเลยอ่ะคำพูดนี้นะครับคือบัตรเครดิตเต็มนะฮะแล้วก็เป็นคนที่ต้องเป็นอะไรนะเป็นคนที่ต้องมี personality คือบัตรเครดิตเต็มเงินเก็บไม่มีนะครับเดือนชนเดือน <laughs>
ซึ่งเดี๋ยวโทรไปเอ้ยเดี๋ยวนี้ก่อนโทรไปเปิดวงเงินฉุกเฉิน
เปิดวงเงินฉุกเฉินก่อนนะจ๊ะ <laughs> ล้อเล่นนะครับทุกคนยังคงคอนเซ็ปต์เดิมว่าซื้ออย่าลำบากซื้อและ happy อย่าปีนและตะกายเพราะว่าไม่งั้นเราจะเหนื่อย
ใช่ อยู่ ว่าจะลงไปตามเลยดีไหม
เพราะว่าด้วยความที่
ชอบโรเซ่หนึ่ง
แบรนด์ present ต่างๆ Ambassador ก็คือโรเซ่1 2 ไฮล
สองไฮลี่อีก
ี่
เปิดเข้าเว็บไซต์ก็คือเห็นไฮลี่ปุ๊บก็คือแบบเฮ้ย
พูดอย่างนี้เขาลงไปเอาแล้วดีกว่าเขาแหวนแล้วเขาแหวนเขาแหวนเขาแหวนเอาแน่นอนลงไปเอาแล้ว
ก็คืออยากเป็นแฟนจัสตินบีเบอร์ก็เลยต้องนี้เพื่อใส่
ลงไปเอาแล้วลงไปเอาแล้วเดี๋ยวลงไปเลยซื้อเลยตามจบโอเค
แล้วหน้าตาจะเหมือนแบบไฮลี่ขึ้นมาบ้าง
<laughs>
เป็นหวานใจของจัสติน
จริง ก็คือกลับมาจ้ะแล้วก็เอาแหวนนะครับตกลงจะเอาเป็นใส่ไซส์นิ้วนางแทนเพราะว่า ยังรู้สึกว่าก้อยมันแบบ นึงก็มีแหวนนิ้วก้อยเยอะแล้วเหมือนกันอะ จริงๆนางก็เยอะเหมือนกัน <laughs> แต่รู้สึกว่ามันเอามาใส่คู่กับเลิฟแล้วมันแบบดีมากเลยอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราคุณตอมก่อนใช่
แต่ถ้าไม่เอาไม่ชอบไว้
นี่สรุปแล้วนะครับตอนนี้นางกำลังดูอยู่เพราะกำลังจะถ้านางจะเอาเล้งจะซื้อให้เขาเป็นของขวัญครบรอบ
ชอบ
anniver เอานะ เทค
เอา โรเซ่
แล้วก็
ชอบโรเซ่
ไฮลี่
เอา
finally จากก็คือจบจบ
ไม่วันนี้คือ
อยู่ๆเสียตังค์วันนี้เป็นวันอะไรเนาะ
พของเรามาทำอะไร
นึกออกมาแล้วคืออะไรเนาะเสียเงินเท่าไหร่ว่าแสนกว่าบาท <laughs> งง แต่ก็โอเคไงคืออยากจะซื้อจริงๆอะคืออยากจะซื้อของขวัญวันไอ้ครบรอบให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เหมือนว่าแต่มันก็อีกประมาณสัก
ราคาดี
3-4 เดือนไงแต่ก็เราก็รู้สึกว่าก็ซื้อไปก่อนสิไม่เป็นไร <laughs> โอเค
ซื้อไปก่อน เพราะเขาก็ชอบด้วย
ใช่นะครับ
อย่างฝันเขาชอบมาก
แล้วอยู่ตอนแหวนนะเล้งไม่ได้ตั้งใจจะซื้อแต่นางก็คือบอกซื้อเธอซื้อเดี๋ยวนี้เธอต้องซื้อเธอต้องซื้อเอาหรอต้องซื้อใช่ไหมโอเคเอาหมดเลยจบ
นี่เดี๋ยวม้ามาดูนี่คือม้าถามว่าเขาเป็นคนยุนะ
มามาตอนมันให้เล้งเสียเงินเยอะมากเลย
บอกกลับมาไทยปุ๊บตอมนี่ยุซื้อของเลยนะ
หมดตัวแล้ว คุณอะตอมก็โคโลนจ้าแวะทุกที่แวะทุกจุด
นี่
อยากซื้อทุกอย่าง
ของ กลิ่นนี่เป็น pure perfume
ไหน นี่
ไอ้ยกลิ่นนี้กลิ่นนู้น
กินนู้นกินนู้นอ่ะจิ้มผิดจิ้มถูก อันนี้เออ
Silver Iris
อันเดียวกันไง Silver Alice นี่ไง yes
อ๋อเหมือนกันเหรอ
เออ
อืม
เอาแล้ว เอาแล้ว เฮ้ยอันนี้ดีมากเลยอ่ะ ดมไปดมมาแล้วดีๆอ่ะ ชอบอ่ะ เอามาสลักปอกที่นี่ก็ได้นะครับเพราะ King Power นี่โอเคได้ครับ งั้นเดี๋ยวเดินกลับมาซื้อแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปรูดตรงนู้นก่อนแล้วผมมาเอา
เอ๊ะป้ายยาสำเร็จ ป้ายยาสำเร็จ
เข้าระบบให้เลยไหม
ได้เลยครับ
เออเออเดี๋ยว
ได้เลยเพราะว่า
โอเคได้ครับ